ฟิตโคตรเยอะเลย โอ้โห กูชอบอย่างชอบอ่ะ ทีมแบบเนี้ย โอ้โห บิสลี่ร้อยสาม ไอปีใหม่นี้ว่ะ จังหวะนี้แทงเลยนะครับ โอ้โห ยิงลูลูเมนติเก้หนึ่งศูนย์ โอ้โห เปิดมาแป๊บเดียวก็นำเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยหลุดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห หลังรั่ว จังหวะนี้ยิง โอ้โห เรียบร้อยไปดิ โอ้โห เกมนี้เดือดว่ะ
Get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ครับอยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ โอเค ก็วันนี้พี่จะมาลงแรงค์นะครับ กับนักเตะตัวเดิมเลย เออ กูก็เล่นแต่แผนนี้แหละ โอเค ก็มีลูมินเมสซี่นะครับ แล้วก็แบ็คแฮมไวรัตตี้นะครับ แล้วก็โอลิเวอร์คาร์นะครับ ก็เกมนี้นะครับ ผมจะใช้อ่าฟอร์รันเป็นตัวจริงนะครับ เพราะว่าโดกูแม่งเล่นยังไงก็ ยังไงอ่ะ มันไม่เข้าขากับลูมเท่าไหร่อ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ โอเค แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลงแรงค์อีกรอบแล้วกันนะครับ โอเคงั้นก็ถ้าใครเข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับ แล้วก็แบบถ้าใครอยากไอที่ถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นะครับ ก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้นะครับ มีขายเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันอ่ะ อยากได้ราคาไหนก็ลองทักไปดูเอานะครับ โอเค มาลุ้นว่าจะเจอทีมอะไร บาซ่านะครับ โอ้โห แรงพอๆกันเลยนะครับ ก็เกมนี้กูจะแพ้ไม่ได้ โอ้โห ฟิต โอ้โห ฟิตโคตรเยอะเลย โอ้โห กูชอบอย่างชอบอ่ะ ทีมแบบเนี้ย โอ้ สวรรค์ชัดๆเลยนะครับ โอเค งานนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับ โอเค งั้นเรามาดูทีมฝั่งเขาบ้างนะครับ โดรานิน โอ้โห บิสลี่ร้อยสาม ไอปีใหม่นี้ว่ะ ปีใหม่นี้ว่ะ โอ้โห ไม่รอช้าแล้วนะครับ เกมนี้ชนะไม่ได้ เออ อย่าเรียกว่ากูสันติโนหนึ่งนะครับ โอเค มาดู จังหวะนี้ต่อบอลขึ้นมา โอ้โห ติดนะครับ ไวรัตติ แบ็คแฮมยังไง แบ็คแฮมหลอก ฟารัน ฟารัน จังหวะนี้แทงเลยนะครับ โอ้โห ยิงลูลูเมนติเก้หนึ่งศูนย์ โอ้โห โอ้ อย่าห้าวมะนาวมันแพง โอ้โห เปิดมาแป๊บเดียวก็นำเลยนะครับ มาดูแบ็คแฮมนะครับ กินวูด จังหวะนี้โดราเนนโย กินวูดยังไง โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยหลุดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห หลังรั่ว จังหวะนี้ยิง โอ้โห เรียบร้อยไปดิ โอ้โห เกมนี้เดือดว่ะ เปิดมาก็หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ลูเมนดิเก้ โอ้โห ไวรัติ ไวรัติ จังหวะนี้ลูมโอ้ลูมมาซานวอป เฮ้ยแต่ว่ายังได้ครับเนวี่เนวี่เนวี่ส่งให้ลูเมนติเก้ปั่นไปดีโอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อือหือ อือหือมาแป๊บเดียวก็ยังมันเลยนะครับใส่อย่างมันเลย ยังไงโอ้โหติดเวลานะครับเปาลินี่โตลานินโยนะครับ อ่ะลูเมนติเก้พลิกจังหวะนี้ ส่งโดลานินโยส่งฟอฟอรันยิงจังหวะนี้โอ้โหติดว่ะเกือบสามเกือบสามเกือบสามแล้วนะ เฮ้ยจังหวะนี้ฟาวไปดี ไวรัตเตะไวรัติ ส่งให้ไวรัติ โดลานินโยปั่นแล้วจังหวะนี้โอ้โหติดมือว่ะโอลิเวอร์คานนะครับ โอเคคาร์ลอส โรบิโตคาร์ลอสนะครับแล้วก็แบ็คแฮมนะครับ จังหวะนี้เขาชิ่งเข้ามาจังหวะนี้หลุดเลยหรือเปล่านะครับเบาเบาโอเคเบาเออเราทันนะครับโอ้โห โอ้ <coughs> โหเจ็บคอเจ็บคอ จังหวะนี้แบ็คแฮมไปแล้วโดลานินโยแทงหลุดอีกหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ออกมาทำไมออกออก ออกมาทำไม โอ้โห ออกมาทำไม สามหนึ่งนะครับโอ้โหเปิดเกมมาก็อย่างมันเลยนะครับ แต่ว่าหน้าเมสซี่ร้อยร้อยสามกูยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค ออกบอลมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่นี่นี่เมสซี่ร้อยสามนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้บอลเลยนะครับแต่เราจะหลุดอีกหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ ส่งมา ลูเมนติเก้โอ้โหจอนหลังโอ้โหเกือบสี่เกือบสี่แล้วนะ โอเคอาโนนะครับอาโน เวเอล่านะครับ ตัวเลนโยโอ้โหได้ฟาวนะครับ เกมนี้ถ้าไม่ชนะอย่าเรียกผมว่าสันติโนหนึ่งนะครับ ยังไง โอเคบาวเออร์จะเปิดนะครับ อาโน แบ็คแฮมง้างแล้วโอ้โหติดติดนะครับ ออกบอลมาเลยเลยว่ะ เวียร่านะครับโอเคแบ็คแฮมยังได้โอ้โหโดลานินโย จังหวะนี้ยังไงจะยิงเองเลยหรือเปล่านะครับติดเซฟโอ้โห ก็สามก็สามหนึ่งอะครับเมสซี่ เมสซี่ร้อยสามไปไหนแล้ว โอ้โห มาวัดกันหน่อยนะครับตัวเติมกับตัวเออมามาวัดกันหน่อยโอ้โห รู้สึกว่าน่าจะโกงอยู่นะเมสซี่ร้อยสามอะ จังหวะนี้ยังไง เราจะได้หรือเปล่า จะจบเวลานี้เลยหรือเปล่านะครับ โอเค โดราเนโย ส่งมา จังหวะนี้เราจะหลุดอีก โอเค แม่ง โอ้โห สไลด์กู โอเค ครึ่งแรกเราก็นำไปนะครับ มาอย่างดุอะ บอกเลย มาอย่างดุอะ อือหือ แต่ว่าเราจะแพ้ไม่ได้นะครับ เรานำตั้งสามหนึ่งนะ วิเอล่า วิเอล่า โอ้โห อาโนนะครับ อาโน ก็โอเคนะครับ ถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นะครับ พี่จะย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละ มีเยอะมากนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันอ่ะ ก็นั่นแหละ ลองไปเลือกดูกันได้นะครับ มีทุกวันแล้วก็ ไอ ดี พี่ พี่ไม่รับมาขายไปมั่วนะครับ ไอ ดี สะอาดแน่นอนนะครับ โอเค ถ้าใครแบบงบไม่พอ สามสิบ หรือ ยี่สิบ บาทเนี่ย พี่ลดให้ได้นะครับ ถ้าเป็น ไอ ดี สูงนะ เมสซี่ยิงจังหวะนี้ โอ้โห เกือบเรียบร้อย ถ้าเป็น ไอ ดี สูงนะครับ ก็ทักเข้ามาได้ เออ พี่ลดให้ได้นะครับ โอเค ลอเรนนี่นะครับ ดาวิดแบ็คแฮม ยังไง วิเอล่านะครับ โดรานิโยแทง แทง หลุด หลุดเลยไหม จังหวะนี้คานเป็นเอ๋อไปดี โอ้โห โอ้โห เป็นเอ๋อไปดี โอลิเวอร์คาน เจอฟอร์รันอะ ฟอร์รันอะ เกมนี้แม่งเล่นโคตรดีเลยนะครับ โอ้โห เล่นดีกว่าลูมอีกนะครับ ฟอร์รันกูเนี่ย จังหวะนี้ ฟอ ฟอร์รันยังไง อือหือ ค่อยๆต่อบอลไปนะครับ ตอนนี้ก็ สี่หนึ่ง แล้ว แต่วันนี้จะหลุดอีกหรือเปล่า โอ้โห ติดว่ะ ติดว่ะ แต่ว่าเรายังได้นะครับ โอเค แทง จังหวะนี้ โอ้โห ฟอร์รัน แทงไม่ถูกจังหวะนะครับ วิเอล่า เมสซี่นะครับ โอเค ติดฟอร์รัน ไป โดรานิโย จังหวะนี้ ลู ลูเมนติเก้ โอ้โห ไม่ถึงว่ะ เกือบ เกือบแล้ว เกือบ ห้าหนึ่ง แล้วนะครับ นัดนี้มาดีจัดเลยนะครับพี่เนี่ย ไงเขาจะสวนนะครับ กินวุฒยังไง เมสซี่ เมสซี่ออกบอล ยังไงติด โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ดาวิดแบ็คแฮมนะครับ โดรานินโย กินวุฒยังไง เฮ้ย ไอ้กินวุฒมันก็เล่นเก่งอยู่นะ ค่าพลังตั้งเก้าเจ็ดเลยเหรอ จังหวะนี้ ยังไงยิง โอ้โห ชนเสานะครับ เก้าเจ็ดเลยนะครับ กินวุฒอะ เหมือนผมจะเคยเล่นผ่านๆนะครับ ที่เป็นฟิวเจอร์แบบ เออ ของแมนยูอะ เออ นั่นแหละ เหมือนจะเก่งนะครับ กินวูดอะ ดูดิ แต่ว่าจังหวะนี้ยิง โอ้โห ติดนะครับ อย่าห้าม มะนาวมันแพง สี่หนึ่งแล้วถ้ากูแพ้นี่กูเลิกเล่นอะบอกเลย ยังไงจังหวะนี้เวล่า โอ้เขายังได้จังหวะนี้โดรานินโยโอ้โหเกือบเสียประตูแล้วกู โดรานินโยยิงติดเซฟนะครับ มาดูจังหวะเตะมุมนะครับแบ็คแฮมเปิดมาจังหวะนี้ได้โขกโอ้โหติดไนเออร์นะครับ ไปแล้วจังหวะนี้ผมจะส่วนนะครับแบ็คแฮมโอ้โห ยังไง ไปแล้ววีเอล่าโอ้โหจังหวะนี้หลุดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ว่าพี่จะไม่ยิงนะครับเดี๋ยวมันจะออกมันจะปิดเน็ตนะครับพี่จะเลี้ยงไปเฉยๆถ่วงเวลากินน่ะ พี่เคยนะครับแบบถ้ายิงจังหวะสุดท้ายแม่งปิดเน็ตนะครับถ้าชนะได้ก็ปล่อยได้นะครับอย่าไปยิงนะครับถ้ายิงแล้วบอกแน่นอนมันปิดเน็ตไม่งั้นมันก็ออกอ่ะแค่นั้นแหละมาวีเอล่านะครับ จังหวะนี้ลุมลุมโอ้โหจะกระชากเข้าไปไม่ได้นะครับ โอเคบาวเออร์ ไวรัตตี้นะครับก็เกมนี้ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะครับ ก็ดีจัดเลยนะครับโอเค จังหวะนี้เคลียร์ออกไปก่อนนะครับ ลุมลุมลุมได้ยิงโอ้โหวันเล่อีกต่างหากนะครับโอเคก็น่าจะจบสกอร์เนี้ยโอเค ก็ชนะ สี่หนึ่ง นะครับ เออหือเมสซี่ร้อยสามไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่เลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่านะครับ ก็นั่นแหละแม่ง ไม่เล่นเมสซี่เลยนะครับแต่ว่าเกมนี้เราก็ชนะ สี่หนึ่ง แรงขึ้นมาสิบกว่านะครับโอเคงั้นก็วันนี้ไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายกดซับให้พี่ด้วยนะครับ
Wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.